เด็กผีที่รักพรีวิวครับไปกันที่ศึกคาราบาวครับนะครับเกมนี้เรามีนัดเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ แหมมีบอกเลยว่ายิ้มแย้มชื่นใจเหลือเกินนะครับผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราที่ตอนนี้ก็เข้าสู่ยุคใหม่อย่างไม่เป็นทางการนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจะปลดเอริกเทนฮากออกไปแล้วก็ให้รุดฟานนิสเตลรอยนั้นมาคุมทัพเป็นเขาเรียกว่ารักษาการแทนชั่วคราวนะครับเรื่องราวของกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าใครจะมารับงานนี้ซึ่งคนที่มาแรงที่สุดก็คงหนีไม่พ้นรูเบน อโมริมนะครับกุนซือของ Sporting Lisbon ซึ่งเดี๋ยวเราก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับในเรื่องของกุนซือคนใหม่เดี๋ยวเรามาดูAI นะครับผมจำลองเกมนี้กันก่อนดีกว่านะครับในศึกคาราบาวครับซึ่งในธีมของเกมเนี่ยยังเห็นเอริกเทนฮากอยู่เดี๋ยวต้องรออีกสักแป๊บนึงนะครับผมก็ทางฝั่งของ EA เนี่ยเขาก็ได้จะมีการเขาเรียกว่าอัปเดต patch ครั้งใหญ่นะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการถอดเอริกเทนฮากออกแล้วก็รอกุนซือคนใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผมซึ่งในธีมของเกมเนี่ยพอเราจัดเป็นการเจอกันระหว่างทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าธีมทุกอย่างมันก็เลยเป็นแบบพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับแม้ว่าคาราบาวมันเป็นศึกคาราบาวครับก็ตามแต่นะครับแต่มันไม่มีโหมดในตัวของคาราบาวท่านให้ดูนั่นเองแต่เรื่องของเรื่องลูกฟุตบอลนั้นผมก็ได้มีการปรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดู11ตัวจริงนี่คือตามการคาดการณ์นะครับผมก็ต้องบอกว่ามีการปรับทัพเล็กน้อยนะครับโดยที่ทอมมี่คอลลิเยอร์เนี่ยทอมมี่คอลลิเยอร์ก็จะได้เล่นแบ็กซ้ายนะครับรวมไปถึงบรูโน่แฟร์นันด์สอาจจะถูก drop เป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ให้คริสเตียน อีริกเซนยืนแนวรุกนะครับแล้วก็โจโชซัสซี่เนี่ยก็โดนสนามเป็นตัวจริงนะครับผมส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นี้ของสตีฟคูเปอร์ต้องบอกว่าในการเขาเรียกว่าคาดการณ์นะครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยโอ้โหเกือบจะยกทีมเลยนะครับใช้คำว่าทีมชุด2เลยก็ว่าได้นะครับผมน่าจะเป็นการทดลองด้วยนะครับแล้วก็ให้โอกาส ตัวสำรองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเกมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกับเกมคาราบาวครับรอบนี้นะครับ เกมเริ่มครับ แมนเชสทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีน้ำเงินนะครับแหมก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยตามการคาดการณ์ก็ต้องบอกโอ้โหเปลี่ยนตัวผู้เล่นนี้น่าจะมีประมาณ 8-9 คนเลยนะครับมาดูจังหวะนี้ก่อนอามัดนะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงวันนี้และเปิดนิดตรงเป็นตัวสำรองและยิงลูกนี้แล้วเซ็กซี่ยิงอีกครั้งหนึ่งครับติดเซฟ โอ้โหทักทายกันอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลูกเตะมุมครับของ คริสเตียนเอริกเซนครับ มี กานาโชนะครับวิ่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆ เปิดยาวๆมาลูกนี้แล้วโดนโหม่งสกัดทิ้งออกไป แล้วก็ยังเป็นบอลของแมนยูไนเต็ดซักซี่ได้พลิกบอลซักซี่ได้ขวาลูกนี้ ยังติดบล็อกครับ วันนี้ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่อนข้างจะเยอะเหมือนจะไม่เน้นนะครับในถ้วยของคาราบาวครับแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังจะดูเน้นกว่านะครับดูเปิดจังหวะแต่มือนี้แล้วจะมงครับแม่เข้ามือของวาดนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูก็เปลี่ยนเป็นมือ2ด้วยนะครับแต่แมนยูไนเต็ดยังคงเป็นโอนาน่าอยู่ เลสเตอร์ซิตี้พยายามที่จะเอาเกมขึ้นมาครับ เอาบอลมาอยู่ที่กลางสนามครับ คอนโดวาลีด มาที่โอลิเวอร์สคิป แทงมาครับซูมาเล่กระชากมามีพื้นที่ซูมาเล่ใหม่แล้วเสียบอลไปเองครับอูกาเต้สกิปบอลแย่งได้บอลมาที่กานาโชมีพื้นที่ในการลากเลี้ยง ขึ้นหลังกลับมาครับ อยู่ที่คอริเยอร์วันนี้ได้ลงสนามเป็นแบ็กซ้ายนะครับแหมกลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เฉยเลยนะครับ ซูมาเล่อีกครั้งครับ โอคริ เสียบอลครับทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้หลายๆคนนี่ก็ต้องบอกว่าชื่อนักเตะนี้ไม่ค่อยจะคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ เพราะว่าเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนยกทีมเลยก็ว่าได้นะครับ บอลอยู่ที่อิริกเซนทำชิ่งมาให้กานาโชพาบอลขึ้นมากานาโชทำไงให้กับซักซี่ละแหมเสียบอลไปเองครับวันนี้ซักซี่ก็ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนะครับ จ่ายมาลูกนี้ บอลมาทางฝั่งซ้ายโคโดวาลีดครับได้ยิงลูกนี้แม่บอลไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มาดูจังหวะภาพช้าครับ การยิงของ จอชัวซึกซี่ครับ ก็โดน เซฟนะครับโดย แดนนี่วอร์ดนะครับ เปิดบอลยาวๆมาครับโอนาน่า มงขึ้นกลับมาเป็นทางฝั่งของเลสเตอร์ได้บอล ฟาตาวูครับฟาตาวูแจงบอลมาลูกนี้แหมไม่ผ่าน แล้วแมนยูไนเต็ดจะสวนกลับ อิลิกเซนครับมาที่อูกาเต้ เพื่อนอยู่ทางขวาอามัดให้กับดาโลยังเป็นตัวจริงต่อเนื่องครับดิโอโก้ดาโล แทงมาให้กับอามัด อามัดเข้าซ้ายอามัดทำไงอามัดจะสอกไอ้ไม่ให้กับเซอร์ซี่เซอร์ซี่ยิงลูกเดียวเรียบร้อย โอ้โหนี่ครับจอชัวเซอร์ซี่ ปลดล็อกตัวเองได้สำเร็จครับไม่ครับโอเอริกเทนฮากมาดีใจครับแล้วก็ปาล์มลูกทีมครับนี่ไม่มีอีกแล้วนะครับภาพอย่างนี้ โอ้โหมาแล้วครับ1สกอร์ของแมนยูไนเต็ด ดูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหซัดด้วยขวาเต็มข้อล่อเต็มแข้งของจอชัวเซ็กซี่ครับ ไอ้ครับเอริกเทนฮากสะใจครับแม่ ตอนนี้สะใจได้เฉพาะในเกมนะครับของจริง ปลิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กุนซือชาวดัชประสบความล้มเหลวครับในฤดูกาลนี้ จริงๆก็ล้มเหลวแต่ฤดูกาลก่อนแม้ว่าจะได้ FA ครับก็ตามนะครับ บอลอยู่ที่คาโนบาลีสครับแล้วโอ้ถ่ายบอลไม่ละเอียดเท่าไหร่ครับเลสเตอร์ยังได้บอลอยู่ครับ บุญนะแล้วก็เสียบอลครับโอ้โหกาเซมิโล ให้กับกานาโช ตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับยูไนเต็ดนำ1สกอร์กานาโชพยายามฝืนจะไปเองจ่ายคืนหลังกลับมาคอริเยอร์ให้กับอีริกเซนมาที่อามัด ครับแทงให้ลูกแม่ ไม่ถึงครับโดนตัดบอลไปโคลมาลีสครับ กระชากมามีด้านหน้าแต่ยังไม่จ่ายยังยึกยักยึกงักยึกงักแล้วจ่ายลูกนี้เล่นยากครับโอ้โหนึกว่าตัวเองเป็นซีดานแต่บอลก็ยังเป็นของเลสเตอร์ อยู่ที่โอลิเวอร์สคริปมาที่ซูมาเล่วันนี้เล่นคู่กันนะครับแล้วแทงมานี่ครับแหม โดนตัดบอลไปครับเสียบอลให้กับแมนยูไนเต็ดเดลิกมาที่ดาโล ครับให้กับอูกาเต้เล่นกันสั้นๆ2คน กาเซมิโล จ่ายไปข้างหน้ากานาโช ครับมีพื้นที่กระชากไป แล้วจ่ายมาให้อีริกเซน แหมจะจ่ายลูกยากแต่บอลจะเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซ็อกซี่จะได้โอกาสสับลูกนี้ครับแม่ติดเซฟแดนนี่วอร์ด แล้วก็ได้เป็น ลูกเตะมุมหรือเปล่าครับจังหวะนี้เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงครับจังหวะยิงของจอชัวเซ็กซี่ครับ นี่ครับโอ้โหยิงลูกนี้เต็มข้อดีทีเดียวเลยครับเป็นลูกเตะมุมของแมนยูไนเต็ดเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายครับ ยังนำอยู่1สกอร์ครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เล่นกันสั้นๆครับกานาโช พาบอลเข้ากรอบเขตโทษกานาโชจ่ายมาที่มาร์ติเนสครับแหมโดนแย่งไป ลูกโทมัส พาบอลขึ้นมาพยายามไปเองลูกโทมัส แล้วเป็นของเลสเตอร์ครับสคริป ที่ซูมาเล่ จ่ายบอลไปลูกนี้แหม่จ่ายบอลไม่ละเอียดครับ แล้วเสียบอลให้กับยูไนเต็ดกาเซมิโร่ มาที่กานาโช มากานาโชวันนี้นี่เลี้ยงบอลไม่ผ่านเลยนะครับเนี่ยครับแล้วก็เสียบอลอีกครั้งหนึ่ง วันนี้โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเลยครับเมื่อสุดสัปดาห์นี้ก็โอกาสยิงเลอะเทอะเหลือเกินนะครับสำหรับอาเลโดกานาโช เลสเตอร์ซิตี้จะได้ปิดเกมได้เสมอไหมแต่ยิงลูกนี้ติดบล็อกแล้วได้แม่จะไม่ได้มงครับโอ้โหจะได้ปิดอีกสัก play หนึ่งไหมดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งของเลสเตอร์ซิตี้ทำยังไงทำแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ โอ้โหวันนี้ นี่ครับโอกาส4ครั้งของจอชัวเซ็กซี่ครับเป็น1ประตูและเป็นประตูเดียวในครึ่งเวลาแรกครับจบเกมครึ่งแรกครับยูไนเต็ด1เลสเตอร์0ครับ มาดู stat กันในช่วงครึ่งเวลาแรกกันครับเรื่องของการครอบครองบอลเนี่ยก็เป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เหนือกว่าแต่ไม่มากนะครับ52-48นะครับเรื่องของการผ่านบอลก็ใกล้เคียงกันนะครับ58-54 ครั้งในการจบสกอร์เป็นแมนยูไนเต็ดที่มากกว่านะครับ6ครั้งต่อ2ครั้งส่วนเรื่องของเกมรับก็เป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูดีกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เกมเริ่มครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีแดง บอลมาที่อามาดทั้งสองทีมยังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวนะ ดาโล มาที่อามาดแทงมาให้กับเซิร์กซี่เซิร์กซี่คืนมา กานาโชมาที่อีริกเซนอีริกเซนแหม่จะยิงเองลูกนี้อามัดได้พีพื้นที่เซิร์กซี่ได้โอกาสยิงลูกนี้เอาเรียบร้อย จอชัวเซิร์กซี่ครับโอ้โหได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครับฮอตจริงๆ จอชัวเซิร์กซี่ครับโอ้โหได้พลิกบอลแล้วก็ซัดลูกนี้ครับโอ้โหเข้าประตูไปครับ โอ้โหหลบทางด้านของ คอร์ดี้ครับโอ้ เรียบเซ็งเลยครับ ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับ เปิดบอลมาแล้วก็ต้องเร่งเกมแล้วครับสำหรับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้โดนไป2สกอร์แต่ยังเป็นบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอามัดครับโอ้วันนี้กระชากดีเหลือเกินอามัดพาบอลไปอามัดไปเองอามัดไปครับแหมเราไม่ผ่านลูกโทมัส เกมรับของเลสเตอร์ซิตี้ดูจะมีปัญหานะครับ กานาโชมาแล้วแหมเสร็จทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ตัดบอลไปได้บอลอยู่ที่โคโดวาลีด แต่ว่าลีดครับ ให้มาเข้ากลางคือตอนนี้บอลของเลสเตอร์ซิตี้คือไม่คืบนะดูจังหวะนี้พอจะไปถึงแล้วก็ไปเสีย ที่ แนวรุกนะครับ เกมรับของวันเกมรับยูไนเต็ดวันนี้ถือว่าเล่นกันได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ บวกกับเลสเตอร์ซิตี้คุณภาพผู้เล่นก็ต้องบอกว่าโอ้สู้แมนยูไนเต็ดไม่ได้นะครับเพราะว่าใช้ชุด2เป็นหลักแล้วแทงมาลูกนี้ได้ยิงครับติดเซฟ โอ้โห
Substitution for Leicester City.
ลูกนี้อีริกเซนก็วิ่ง เข้าไปยิงนะครับแล้วมีการปรับจริงๆด้วยครับ
Coming off the pitch, number 29, Odsonne Edouard, to be replaced by
มีวอร์ดี้ต้องลงสนามมานะครับ
number 9, Jamie Vardy.
โอ้ต้องบอกว่า ต้องเร่งแล้วครับเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเปิดมาลูกนี้ครับมงสกัดออกไปฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้แมนยูไนเต็ดพยายามงงนุนครับอามัดแล้วก็โดนเตะ ยาวๆสาดทิ้งมา ยูไนเต็ดต้องมาเซตบอลกันใหม่ครับบอลอยู่ที่คอริเยอร์ นี่ได้เล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็ invert มาช่วยตรงกลางสนามครับ คอริเยอร์อีกครั้ง ให้กับเอริกเซน อูกาเต้ เอริกเซน มาที่กานาโชแทงมาลูกนี้สวยๆครับแล้วได้โอกาสพลิกบอลแต่คืนหลังกลับมาอีกเส้นแทงมาอามัดได้ขวาลูกนี้โอ้จะชนเสาครับโอ้โห อามัดครับเกือบจะเป็น3สกอร์ของยูไนเต็ดครับโอ้ อามัดดิโลครับวันนี้เล่นโดดเด่นเหลือเกิน แรดฟอร์ดนี่ต้องนั่งดูน้องเล่นเลยครับวันนี้ บอลมาที่ซูมาเล่ เปิดไปที่ฟาตาวูครับ แล้วโดนเบียด ทิมบอลออกไปโดยคอริเยอร์ครับยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนตัวครับ ก็ส่งนุแซมัสซาวีครับ ลงสนามมาแทนที่ของ ทอบี้คอริเยอร์ครับในตำแหน่งแบ็กซ้าย เปิดบอลมาลูกนี้ครับโดนมงสกัดออกไป แล้วยังเป็นบอลของเลสเตอร์ซิตี้อยู่ครับ จังหวะนี้ ฟาตาวู ครับกระชากได้เปิดมาลูกนี้แล้วได้มงครับโอ้โหติดเซฟ แล้วคว้าหมับเลยครับโอนาน่าเปิดบอลเร็วมาแล้วแม่นด้วยให้กับกานาโชมีพื้นที่กระชากกานาโชกระชากไปแล้วไม่ผ่านเปเดล่าครับ ฟาตาอู ครับแหน่ครับโดนเสียบเลยครับโอ้โหลูแซมาสลาวีดุไปเยอะครับ ยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวครับส่งบรูโน่ แฟร์นันด์สครับมาแทนที่ของคริสเตียนเอริกเซนนะครับ ส่วน ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ก็มีการขยับเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าลีดออกนะครับแล้วก็โหม่งลูกนี้ก่อนครับแล้วบอลออกไป มาวิดิดี้นะครับลงสนามมาแทนที่เมื่อสักครู่นี้นะครับทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ขยับอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครครับเมื่อสักครู่ ต้องบอกว่า เลสเตอร์นี้ ขยับ
Would Alex O'Neill please meet your wife at the ticket office?
เร็วนะ ครับเหลืออีก15 นาที สุดท้ายก็หวังจะ
Thank you.
ตีตื้นให้ได้เร็วที่สุดครับ มาสลาวี มาที่ไฟแนนซ์ บูโน่พลิกบอลให้กับเซิร์กซี่มาที่กานาโช ทำยังไงแล้วแม่กานาโชวันนี้ ไม่ผ่านเลยนะครับเรื่องของการกระชากลากเลื้อยติดลบนะฮะแล้ววาร์ดี้ได้พลิกทางขวามีเพื่อนไม่เติมสอดไม่ถึงแล้วก็แทงมาครับได้ตัวการยิงครับโอ้ น่าผิดหวังเหลือเกินครับตัวสำรองรายนี้ครับ ชื่อก็อ่านยากๆนะครับ นี่ครับเล่นกันช้าๆแล้วครับฝั่งของ ยูไนเต็ดครับ เป็นเมื่อกี้เป็นครั้งแรกของคานอสนะครับ ก็ ไม่ได้มีพิษสงอะไรครับกับลูก ยิงเมื่อสักครู่ อามัดมาที่บูโน่ อามัดอีกครั้งทางขวามีดาโลมีพื้นที่ดาโลมีพื้นที่แต่ไม่ไปครับโอ้โหแล้วตอกส้นครับโอ้โหดาโง่ลึกอีกแล้วครับโอ้ในเกมมันยังไม่เว้นครับ มีพื้นที่โล่งๆมึงไปตอกส้นทำมะเขืออะไรครับบ้าบอ แล้วจ่ายมาลูกนี้ปาตาวูมีพื้นที่ได้ยิงครับโอ้โหดูครับความโง่ของนักเตะคนเดียวครับแมนยูไนเต็ดเกือบเสียประตูโอ้โห ทำเป็นเล่นไปครับโอ้แล้วมีการเปลี่ยนตัวเอาลินเดเลิฟลงมาด้วยครับนี่ โอ้โหเกมยังไม่เอาเทนฮากออกครับสไตล์เทนฮากยังชัดเจนนะครับ โอ้ โหเปลี่ยนลินเดเลิฟไปเล่นกลางรับนะครับ โอ้ฉลาดจริงๆนะครับเป็นกรดเลยนะครับเอาละได้โอกาสได้ยิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหยิงไม่ค่อย ดีครับแม่ยิงไม่แต่เขาเรียกว่ายิงไม่หนีตัวครับโอ้แต่ช่วงที่โอนาน่าใช้คำว่า เขาฟอร์มครับร่างทองอยู่นะครับในเรื่องของ การเซฟช่วงนี้ยังถือว่าทำได้ดีนะครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับ โอ้โหยังติดใจจังหวะตอกส้นของดาโลอยู่นะครับ โล่งๆไม่กระชากไม่เปิดไม่โยนไม่เฮี้ยเลยครับแม่ตอกส้น อ่ะมาดูครับกานาโชแทงลูกนี้สวยครับมีพื้นที่เซิร์กซี่จ่ายคืนกลับมาดาโลทำไงดาโลคืนมาที่บูโน่ให้กับเซิร์กซี่ อามัดครับขออภัยตอกส้นมาแล้วบูโน่ได้ยิงลูกนี้ครับเบาเกินไป ดีวอร์ดก็เปิดบอลยาวๆมาอย่างรวดเร็ว เข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วนะครับ ซูมาเล่ฟาตาอู ครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นนั้นว่าแมนยูไนเต็ดครับของรุดฟานนิสเตลรอยนะครับนี่ยังเป็น กุนซือคนเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวรออัปเดต patch นะฮะเดี๋ยวก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกม FC 25 นะครับ ครับจับมาที่จอร์โชเซ็กซี่ครับโอกาสยิง 5 ครั้งกับ 2 ประตูต้องบอกว่าวันนี้ฟอร์มของเขาโดดเด่นทีเดียวเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ในเกมอย่างเก่งนะครับของจริงไม่อย่างกากอยู่นะครับจบเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2เลสเตอร์ซิตี้0ครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการจำลองการแข่งขันในเกม FC 25 นะครับปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ชนะไป2-0ในยุคใหม่ของรุดฟานนิสเทลลอยนะครับที่ยังคงเป็นรักษาการผู้จัดการทีมอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าของจริงจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามในค่ำคืนนี้ว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลายเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชและก็เข้ารอบต่อไปได้หรือไม่ครับแต่ที่แน่ๆนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยนะครับ